เตรียมตัวเตรียมใจเข้าสู่สูงวัยอย่างมีความสุข เมื่อเข้าสู่ช่วงสูงอายุอวัยวะต่างๆ จะเริ่มถดถอย การมีโรคประจำตัวไม่ใช่เรื่องสนุก เพราะหมายถึงการทำกิจกรรมบางอย่างไม่ได้เหมือนเดิม ต้องรับประทานยาตลอด แถมหากไม่มีลูกหลาน การไปหาหมอก็ไม่สนุกนัก การมีสุขภาพที่แข็งแรง จะทำให้เราพึ่งพาตนเองได้ เมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุแล้ว การดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการออกกำลังกายที่เหมาะสม เช่น การเดิน การจ็อกกิ้ง หรือกีฬาที่ชอบ และทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เมื่อก้าวเข้าวัยสูงอายุ จะมีความอ่อนไหวทางจิตใจมากกว่าเดิม ต้องการการเอาใจใส่จากคนรอบข้าง และไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ คนเราต่างต้องการสังคมที่จะไม่ทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวลำพัง เพราะฉะนั้นต้องมีเพื่อน ต้องมีกิจกรรมทางสังคมที่ยึดโยงให้สดชื่น กระปรี้กระเปร่าความจำดี ความสัมพันธ์ของผู้คนรอบข้างดี เคล็ดลับหลับสบายของคนสูงวัย ข้อที่ 1 เข้านอนให้เป็นเวลาจนเคยชิน เวลาที่แนะนำคือ 3-4 ทุ่ม ข้อที่ 2 นอนกลางวันได้ แต่อย่านาน และไม่นอนหลังบ่าย 3 โมง ข้อที่ 3 ดื่มน้ำช่วงค่ำให้น้อยลง จะได้ไม่ตื่นมาปัสสาวะบ่อยๆ ตอนกลางคืน ข้อที่ 4 งดชากาแฟ เครื่องดื่มมีคาเฟอีน ในช่วงบ่าย ข้อที่ 5 ใช้ผ้าปูที่นอน หรือม่านสีอ่อน เพิ่มบรรยากาศให้หลับสบาย ข้อที่ 6 ปรับสภาพแวดล้อมในห้องนอน ให้มีอากาศถ่ายเท ไม่หนาวหรือร้อนเกินไป ไม่มีแสงหรือเสียงคอยรบกวน ข้อที่ 7 สวดมนต์ ฟังธรรม หรือทำกิจกรรมผ่อนคลายก่อนนอน ข้อที่ 8 หากต้องใช้ยานอนหลับควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ การเป็นผู้สูงวัยผ่านประสบการณ์มามากมาย ซึ่งสามารถจะถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ หรือเป็นส่วนหนึ่งของการทำกิจกรรมเพื่อสังคมได้ การเข้าร่วมเป็นอาสาสมัคร หรือเป็นสมาชิกของชมรมใดชมรมหนึ่ง จะช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกถึงความมีคุณค่าของตนเอง ให้คลายเหงา มีชีวิตชีวามากขึ้น ซึ่งการทำจิตใจให้ร่าเริงเบิกบานอยู่เสมอ จะช่วยให้เกิดความสุขขึ้นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสาระสุขภาพในตอนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆเรื่องต่อไป ทุกปัญหาสุขภาพให้ทีมแพทย์ปรัชญาช่วยดูแลโทรเลย 082 098 2840